เรื่องนี้เรื่องลดความเหลื่อมล้ำนะพี่ทวีผมเนี่ยเคยเคยคุยกับ พรรคพวกที่อยู่ในสถาบันอุดมศึกษาแล้วก็ อยู่ในทีมบริหารของของมหาลัย
ครับ
อย่างอย่างธรรมศาสตร์เงี้ยที่ที่ผมก็จบมาผมบอกเฮ้ย ทุกวันนี้เนี่ยมันมีเทคโนโลยีเข้ามาเติมเต็มช่องว่างเยอะแยะไปหมดเนี่ยทำไมไม่ใช้อ่ะ ผมมองว่า โรงเรียนต่างๆนานาเนี่ยมันต้องเชื่อมโยงเหมือนกับโรงเรียนพี่โรงเรียนน้อง
อืม
อย่างโรงเรียนเกรด เอ ต้องประคับประคองยกระดับโรงเรียนที่อยู่ตามหัวเมืองต่างๆให้ให้ทัดเทียมกันเพื่อลดความเหลื่อมล้ำแล้วถามว่าแล้วจะทำยังไง จะลดยังไงเฮ้ยทุกวันนี้มีทีวีดาวเทียมมีอินเทอร์เน็ตทำไมไม่ใช้ประโยชน์จากตรงนี้ล่ะ เหมือนกับที่เราเรากำลังคุยกันอยู่อย่างเงี้ยเราอยู่คนละคนละทิศคนละทางเลยแต่เราสามารถที่จะเชื่อมโยงสัญญาณเข้าถึงกันแล้วก็ให้แฟนๆเนี่ยได้ติดตามเราไปพร้อมๆกันได้ทำไมคนที่บริหารนโยบายการศึกษาชาติไม่คิดแบบนี้ล่ะ
อืม ครับ
ตอนที่อาจารย์สอนในห้องเรียนสมมุติที่โรงเรียนเตรียมอุดมเนี่ยทำไมไม่ลิงก์สัญญาณสดไปที่โรงเรียนตามตะเข็บชายแดนตามหัวเมืองต่างๆให้เด็กที่อยู่ตาม ต่างจังหวัดเนี่ยได้เรียนไปพร้อมๆกับเด็กเตรียมอุดมล่ะเด็กสวนกุหลาบเด็กเทพศิรินทร์เด็กโรงเรียนเกรดเอทั้งหลายล่ะทำไมไม่คิดกันบ้างแล้วมันไม่ได้มีค่าใช้จ่ายอะไรมากมายเลย
อืม อืม
แค่เชื่อมสัญญาณทุกอย่างจบ แล้วเด็กก็จะสามารถเรียนรู้ไปพร้อมๆกับเด็กเตรียมอุดมได้ด้วยครูโรงเรียนเตรียมอุดมที่ไม่ต้องเดินทางด้วย ผมยังไม่เห็นชุดความคิดแบบนี้เลยนะพี่ทวี
มี มีคนพูดลักษณะคล้ายกันจาก
ครับ
หลายคนที่เคยคุยนะเรื่องนี้นะ
เออ
พวกทำไมกระทรวงศึกษาเนี่ยนะไม่จ้างไอ้ติวเตอร์ที่เก่งๆที่เด็กฮิตๆเนี่ย
ใช่
จ้างแพงๆแล้ว ออกอากาศไปทั่วประเทศ
ใช่
นะฮะหรืออาจจะไปถ่ายสนามกีฬาจังหวัดอย่างเงี้ยตกเย็นเด็กมาในสนามกีฬาดูจอใหญ่ๆเรียนกัน
อืมอืม ครับ
อะไรอย่างเงี้ยนะฮะอย่างติวเตอร์ที่มีชื่อเสียงนี่ก็มีการพูดถึงกัน
เออ ฮะ ครับ
แต่ของเรานี่มาฮะมีเรียนพี่เรียนน้องนะแต่ใช้แต่ชื่อ
เออ เออ
แต่ไม่เคยมีความสัมพันธ์กัน
มีแต่วาทกรรมไง
อ่าอย่างเช่น
เอาเท่ๆ
อ่ามีเตรียมในกรุงเทพมีเตรียมอุดมเยอะแยะเลยนะ
ครับ ครับ
หลายโรงเรียนมากมีเทพศิรินทร์มี
เออ ครับ
สวนกุหลาบก็เยอะแยะแล้วในต่างจังหวัดก็มีโรงเรียนเทียบ
เออ
พี่น้องกันแต่ว่าคงไม่รู้จักกันเป็นพี่น้องที่ไม่รู้จักกัน
ครับ เออ
ผ่านไปคงงงเฮ้ยชื่อ โรงเรียนนี้นะฮะ
<laughs> ครับไอะอย่างทุกทุกวันเนี้ย เราเราขาดแคลนครูที่มีทักษะในการเรียนการสอนวิทยาศาสตร์
ครับ
แล้วทุกวันนี้เช่นเดียวกันเนี่ย ครูโรงเรียนมหิดลวิทยานุสรณ์เนี่ยได้รับการยอมรับยกย่องว่าเป็นเลิศทางด้านวิทยาศาสตร์ใช่ไหม
อืม
ทำไมไม่เชื่อมสัญญาณ เวลาที่อาจารย์โรงเรียนมหิดลวิทยานุสรณ์เนี่ยบรรยายหรือสอนเด็กในชั้นเนี่ยไปทั่วประเทศล่ะ
อ่า
มันไม่คิดอย่างนี้อ่ะ เออโรงเรียนจุฬาภรณ์วิทยาลัยเหมือนกันที่ก็เป็นเลิศทางด้านวิทยาศาสตร์เนี่ยนะครับทำไมไม่เชื่อมสัญญาณล่ะครับ
เดี๋ยวผมฝากเป็น เอ่อ
เทคโนโลยีเนี่ยมันมันเข้ามาช่วยอะไรได้เยอะเพียงแต่ว่าผู้บริหารนโยบายการศึกษาเนี่ยไม่เคยคิดที่จะใช้เทคโนโลยีในการลดความเหลื่อมล้ำครับ
พูดถึงมหิดลวิทยานุสรณ์นะฮะ
อ่า ครับ
เท่าที่ผมทราบคือต้องการจะเอาคนที่เก่งของประเทศเพื่อผลิตนักวิทยาศาสตร์
ใช่
นะเป็นวิศวะแต่ปรัชญากลับเปลี่ยนไปเพราะว่าเด็กเก่งหลายคนก็ไปเป็นหมอ
ครับ เออ
ไปเรียนอะไรต่างๆซึ่งมันไม่ตรงกับ กับปรัชญาของของ
ครับ เออ
ของโรงเรียน
ครับ
ตอนหลังถึงต้องมีกำเนิดวิทย์ของปอท
เออ
เพื่อจะมาแก้ปัญหานี้
ครับ
นะมีกำเนิดวิทย์แต่เพราะว่าไม่ ไม่โดนคือเข้าใจนะว่า
อืม
เด็กพอไปเรียนแล้วเนี่ยก็หมอมีรายได้ดีอ่ะ
ครับ
แล้วก็มีคนรู้จักถ้าเป็นนักวิทยาศาสตร์เนี่ย
อืม
รายได้อาจจะมีเท่าหมอ แต่คุณศักดิ์ชัยครับไอ้วิธีการที่คุณศักดิ์ชัยพูดถึงเนี่ยนะมีที่หนึ่งที่ก็ใช้แล้ว
ครับ อืม
success มากประสบความสำเร็จมาก
ครับ
นั่นคือที่เซี่ยงไฮ้ประเทศจีน
เออ
ที่เซี่ยงไฮ้นี่นะครับเขา
ครับ
คณิตศาสตร์นี่ติดอันดับหนึ่งของโลกนะ
ครับ
โรงเรียนเนี่ยหมายถึง
อืม
ระดับประถมมัธยมเขาเนี่ยการศึกษาเขาติดอันดับต้นๆของโลกเหมือนฟินแลนด์เลย
อืม ครับ
เขาใช้วิธี โรงเรียนเก่งเป็นพี่เลี้ยงให้กับโรงเรียนไม่เก่ง
อาใช่
แล้วไม่ใช่เอาชื่อไปเหมือนแค่โรงเรียนเหมือนบ้านเรานะที่ว่า
<chuckles>
เตรียมพัดเตรียมน้อมเกล้าเตรียมอะไรต่างๆหรือบดินทร์หนึ่งสองสามไม่ใช่อย่างนั้นแต่เขามีการถ่ายทอดความรู้กัน
เออ ครับ อืมๆ ครับ
นะฮะประชุมกัน
อืม ครับ
วางแผนร่วมกันในโรงเรียนบริเวณที่ใกล้เคียงเนี่ยนะฮะ
อา
นะฮะ
ครับ
อาอาจจะ โรงเรียนนี้เก่งวิชาคณิตศาสตร์ก็เอาไปสอนโรงเรียนนี้ด้วย
อืม
โรงเรียนนี้เก่งวิทย์ ก็เอาไปสอนโรงเรียนที่ไม่เก่ง
ครับ
เขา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  เขามีการวางแผนการศึกษาร่วมกันเซี่ยงไฮ้ประสบความสำเร็จมาก
อืม ครับอือฮึ
พูดถึงต่างประเทศนะฮะ
ครับ
บางประเทศเนี่ยนะ เขาไม่มีอะไรมากมายเลยนะแต่ว่าทำให้การศึกษาเขาดีขึ้น
อือฮึ
กรณีของอูกันดา
ครับโอ้
การศึกษานี่พลิกมากเลย
ครับ
พัฒนาการมากเขาใช้ยังไงไหมครับ
เออ ครับ
เขาออกกฎหมายเลยว่าโรงเรียนทุกโรงเรียนเนี่ยงบประมาณเท่าไหร่ต้องขึ้นป้ายไว้หน้าโรงเรียน
เออ
แล้วก็แจ้งเลยว่าใช้ไปอะไรบ้าง
โอ้เออครับ
นะฮะ เพื่อให้ครู
อืม
ผู้ปกครองนักเรียนหรือประชาชน
อืม เออ
ในชุมชนหรือที่ไหนเนี่ยรู้
มีส่วนร่วมในการตรวจสอบอา
ใช่
ครับ
ซึ่งในที่สุดแล้ว
อืม
ก็ต้องใช้เพื่อการศึกษา
ใช่
ปรากฏว่าอูกันดาเนี่ยฮะ
อะฮะ ครับ
อ่า
อืม
ประสบความสำเร็จในการศึกษามาก
ครับอืม
นะฮะ
เออเข้าท่า
เพราะการศึกษาเนี่ยนะฮะ มันช่วยเรื่องเศรษฐกิจเรื่องต่าง
ครับ อือฮึ
ๆมันมีอย่างประเทศหนึ่งในอเมริกาใต้คือเอกวาดอร์
ครับ
เขาแก้วิกฤตเศรษฐกิจของเขาด้วยการปฏิรูปการศึกษา
อือฮึ
หลังจากปฏิรูปการศึกษาแล้วเนี่ยปรากฏว่าเศรษฐกิจเขาโตขึ้น จี ดี พี เขาโตขึ้นเห็นชัดเจนมาก
อืมครับ
สิงคโปร์เนี่ยลีกวนยูยังบอกว่า บุคลากรเนี่ยสำคัญที่สุด
ครับ
นะในการที่ทำให้ประเทศเติบโตไปได้
อือฮึ
นะ เรื่องการแก้ปัญหาเนี่ยอย่างกรณีคุณศักดิ์ชัยทำข่าวมาคงจำได้นะว่าวิกฤตแฮมเบอร์เกอร์เนี่ย
ครับ อือฮึ
แรงมากแต่แก้ปัญหาในเวลาที่ไม่กี่ปีซึ่งต่างจากวิกฤตต้มยำกุ้งของเรา
ครับ อืม ครับ
ผลพวงวันนี้ยังไม่จบเลยนะต้มยำกุ้งเราเนี่ย
ใช่ ใช่
ยี่สิบปีที่ผ่านมานี่ยังไม่มีอะไร
ใช่
ยังมีปัญหาซุกใต้พรมเยอะแยะแต่แฮมเบอร์เกอร์ของเขาเนี่ยนะครับเพราะอะไรครับ
ครับ อือฮึ อืม
เพราะอเมริกาเนี่ยเขามีคนเก่งเยอะไง
อืม
นะมีมหาวิทยาลัยดีๆของโลกอยู่ที่นั่น
ครับ
มีโนเบลไพรซ์ด้านมีรางวัลโนเบลด้านเศรษฐศาสตร์เป็นสิบสิบคน
อืม อืม ครับ
นะ
อือฮึ
คือคืออย่างน้อยสุดขุนคลังของเขากันเนี่ยนะ
อือฮึ
ก็มาจากนะฮะธุรกิจที่มีชื่อเสียงนะฮะแต่ละคนเป็นการยอมรับนะรัฐมนตรีคลัง
อืม เออ ครับ
ผู้ว่าแบงก์ชาติของเขาอะไรต่างจบจากมหาวิทยาลัยชื่อดังนะไม่ว่าจะเป็นนิวยอร์กนะชิคาโกฮาร์วาร์ดสแตนฟอร์ด
อือฮึ ๆ ครับ
อะไรต่างพวกนี้นะฮะ
ไม่เหมือนขุนคลังเรา ขุนคลังเราเนี่ยถนัดแจกเงิน
นั่นคือการศึกษา นั่นคือการศึกษามันช่วยแก้ปัญหาวิกฤตได้
ครับ ครับ
นะผมว่าวิกฤตเศรษฐกิจบ้านเราถ้าการศึกษาบ้านเราดีคนเรามีคุณภาพเนี่ย
อืม
มันแก้ได้นะ
ครับนี่พี่ทวี
แต่เราไม่เคยคิดว่าครับผม
มีแฟนรายการ เอ่อ แชร์ความเห็นเข้ามานะ หลายประเด็นเลย
ครับ
เอ่อ แย้งผมในบางประเด็นนะครับ ก็บอกว่า คุณสุภัตรา สุภัตราเนี่ย ปัญหาอีกอย่างของการศึกษาไทย การถ่ายทอดของครูบางท่าน เด็กไม่รู้เรื่อง ครูอาจจะเก่งแต่ถ่ายทอดไม่เป็นนะครับ นั่นเป็นประเด็นที่หนึ่ง และประเด็นที่สองก็คือว่าพื้นฐานเด็กในแต่ละแห่งในหัวเมืองต่างๆ ต่างจังหวัดเนี่ย มันต่างกันมากครับ โรงเรียนสาธิตเตรียมอุดมหรือโรงเรียนดังๆ มันคือความเหลื่อมล้ำของขีดความสามารถในการรับรู้ของเด็ก สมมุติว่าถ้าเราถ่ายทอดสด ลิงก์สัญญาณสดเนี่ย เด็ก
อืม
อาจจะเรียนไม่รู้เรื่อง ซึ่งซึ่งก็เป็น
อ่ามีส่วน
เออ เป็น เป็นมุมที่น่าคิด ซึ่งตรงเนี้ยเออ
อ่าใช่ครับ
ผู้ใหญ่ต้องเอาไปคิดต่อว่าอย่างน้อยเนี่ยเด็กได้ซึมซับไปในระดับหนึ่ง ครูที่อยู่ในพื้นที่เนี่ยก็ต้องไป ไปย้ำอีกทีหนึ่ง ไป ไปอธิบายเพิ่มเติมนะครับ ผมว่ามัน มันต้องช่วยกันคิด ช่วยกัน ช่วยกันพัฒนานะฮะ
ผมผมอยากจะขยายความความเห็นของท่านเมื่อสักครู่นี้นิดนึงว่า
ครับ
ไอ้ความจนมันต้องคิดอย่างหลายอย่างไง
เออ
จะอยู่รอดไหมจะมานั่งเรียนถ่ายทอดสดอย่างเดียวเนี่ยไม่มีอะไรจะกินเนี่ยนะ
ครับ อืม ครับ
ต้องไปทำนาต้องไปรับจ้างเนี่ยอันนี้
ครับ อืม อ่าฮะ
ด้วยครับเพราะว่าความจนนะฮะ
ครับ
รัฐต้องแก้ตรงนี้นะ
อืม ครับ
นะครับในขณะเดียวกันแต่ผมคิดว่าถ้าทำอย่างอย่างที่เราคุยกันเนี่ยอย่างการถ่ายทอดสดเนี่ยมันก็อาจจะมีเด็กต่างจังหวัดนะซึ่ง
แล้วกลับ อืม ครับ ใช่ ไม่ต้องไม่ต้องตะเกียกตะกายเข้ามาเรียนพิเศษในกรุงเทพนะ
ซึ่งหมายถึงว่า อ่าที่ที่มีความพร้อมระดับหนึ่ง
ใช่ใช่
คือไม่ใช่เด็กแถวท้ายสุดอะ
เออ
เด็กกลางๆ
แล้วเด็กเด็กเหล่านี้เนี่ยก็จะไปช่วยติวให้กับเพื่อนๆ
อ่า
ที่อาจจะฟังครั้ง ครั้งแรกไม่เข้าใจไง
อืม
เหมือนกับว่าเด็กโรงเรียนในกรุงเทพจำนวนหนึ่งเนี่ยนะฮะ เขาเขาก็ไม่ได้
ครับ
ไม่ได้ที่จะไปเข้าโรงเรียนกวดวิชา แต่เขาที่รู้จักว่าเขาจะเลือกเพื่อนที่อยู่ใน ในห้องคิง ห้องกิฟเต็ดเนี่ย
อืม
มาเป็นติวเตอร์ให้เขา เออไอ้ตรงเนี้ยผมว่าเด็กตามต่างจังหวัดที่หัวดีแล้วก็ซึมซับการเรียนการสอนผ่านออนไลน์จากโรงเรียนเกรด A ในกรุงเทพเนี่ยแล้วเขาอาจจะตามทันพร้อมๆไปกับเด็กในโรงเรียนเกรด A แล้วเขาไปถ่ายทอดให้กับเพื่อนที่อาจจะยังตาลอยอยู่ให้ได้เข้าใจได้ เออผมว่ามันมันสามารถที่จะลดช่องว่างความเหลื่อมล้ำได้ในระดับหนึ่งอะนะครับ
สมัยผมเป็นเด็กนะ
อ่าฮะ
คุณศักดิ์ชัยคงทันอยู่ว่า พอเมื่อก่อนมีมศห้า
ครับ
แล้วก็มีสอบมีติดบอร์ด
อืมใช่
ทันไหมครับทันไหมติดบอร์ด
ทันครับ
นะฮะแล้วก็หนังสือพิมพ์รายวันผมจำได้ไทยรัฐนี่แหละ
ครับ
จะเอาชื่อคนที่หนึ่งที่สองเนี่ยนะฮะ
อืมใครที่เป็นที่หนึ่งประเทศไทย
อ่าขึ้นหน้าหนึ่งนะฮะ
ครับอืม
แล้วก็จะอุทิศหน้ากลางเนี่ยทั้งหมดเลยเนี่ย
อืม เอ่อผลการเอนทรานซ์อ่ามาละ
รายชื่อ อ่าบอร์ดห้าร้อยคน
ครับ
เมื่อก่อนเขาจะมีอ่ามีติดบอร์ดห้าร้อยคน
ครับ
นะฮะอำนวยสินนี่เยอะมากเพราะเด็กมีหลายพันคน
อ่า ครับ อ่าฮะ
นะปริมาณเยอะด้วยนะนะ
ครับ
นะ
อืม
ผมคิดว่าวิธีนี้ก็เป็นวิธีง่ายๆนะ
อืม
อย่างน้อยสุดโรงเรียนก็ต้องแข่งกันนะนึกออกไหม
ครับอ่าฮะ
เออโรงเรียนก็อยากจะมีชื่อมีเสียงก็พัฒนาเด็กปั้นเด็กขึ้นมา
เออ ครับ
เด็กเองก็อาจจะเป็นส่วนหนึ่งเอ้ยอยากจะมีชื่อมีเสียงผมว่าบางอย่างเนี่ย
อืม
มัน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 ก็อาจจะแก้ง่ายๆอย่างกรณีอูกันดาเนี่ย
ครับ
นะฮะเอาซึ่งผมคิดว่ามันง่ายมากนะผมว่าประเทศไทยได้ทำอ่ะ
อืม เออ ใช่ควรควรแจกแจงว่า งบประมาณที่ได้รับมาเนี่ยคุณจัดสรรไปใช้ประโยชน์ในด้านอะไรบ้างแล้ว
อ่า ขึ้นป้าย
ให้ให้ชุมชนให้นักเรียนให้ผู้ปกครองได้เห็นกันเป็นประจำทุกๆเดือนเออรายงานรายงานให้กับชุมชนไงชุมชนเขาจะได้มีส่วนร่วมในการกำกับดูแล
ครับ อ่า ครับ อ่า
การสอนเอ่อการเรียนการสอนลูกหลานเขาไปได้ด้วย
ใช่ปีนี้นะ
อ่าฮะ ครับ
โรงเรียน โคกอีแล้งได้งบประมาณห้าห้าสิบล้าน
เออ ครับ อืม
ค่าก่อสร้างกี่ล้าน
ครับ
นะค่าอาหารกลางวันเด็กกี่ล้าน
เออ ครับ
นะ
เออ
ค่าหนังสือกี่ล้านต่างๆมันตรวจสอบ
ครับ เออ
ไม่ได้มีจะได้ไม่มีปัญหาเรื่องโกงอาหารเด็ก โกงนมเด็ก
<laughs> ครับ ครับ
ผมคิดว่าผมอยากจะฝากท่านรัฐมนตรีคนใหม่นะ
เออ อืม ครับ
ท่านคงไม่ดูรายการเราหรอกนะแต่ว่า
อืม อ่าฮะ
ทำยังไงบางทีมันมันเป็นเรื่องหมูหมูมากอะว่า
ครับ แต่ผมผมผมยังมีความหวังกับเอ่อรัฐมนตรีว่าการกระทรวงศึกษาธิการคนใหม่นะคุณตรีนุชเทียนทองที่ ก็มีคนจำนวนหนึ่งปรามาสว่าเฮ้ยเอ่อโนเนมนู่นนี่นะแต่ลองไปดูโปรไฟล์ท่านผมว่าไม่ธรรมดานะคุณตรีนุชเทียนทองเนี่ยจบทางด้านเศรษฐศาสตร์นะผมว่าไอ้เศรษฐศาสตร์เนี่ยมันเป็นศิลปะหรือทักษะในการจัดสรรทรัพยากรที่มีอยู่อย่างจำกัดให้เกิด
ครับ อืม อ่า
ประสิทธิภาพสูงสุดนะอันนี้ผมว่าก็ก็เป็นเป็นความท้าทายของคุณตรีนุชเทียนทองแล้วยิ่งไปกว่านั้นเนี่ยเท่าที่ผมไปไปดูเนี่ย
อืม อ่า
ท่านเคยเป็นที่ปรึกษารัฐมนตรีมาแล้วหลายกระทรวงนะเคยเป็นที่ปรึกษารัฐมนตรีกระทรวงศึกษามาด้วยสมัยคุณสิริกรมณีลินนะ
อืม อื
ถามว่าคุณสิริกรเนี่ยเป็นรัฐมนตรีศึกษาที่ที่
ม
หลอยถ้อยเหรอไม่ใช่เลย ผมว่าคุณสิริกรเนี่ยเป็นรัฐมนตรีว่าการกระทรวงศึกษาที่ได้รับการยอมรับในระดับสูงคนหนึ่งเลยอ่ะ
อืม อ่าใช่ เห็นด้วยครับคุณสิริกรนี่เห็นด้วยเลย
แล้วใช่ไหม แล้วคุณตรีนุชเคยนั่งทำงานร่วมกับคุณสิริกรอ่ะ
งั้นก็ฝากคุณตรีนุชเชิญคุณสิริกรมาเป็นที่ปรึกษาให้หน่อย
เออ ครับสลับกันใช่ไหมพี่สุวิ
อ่าสลับกัน อ่าเห็นด้วยครับคุณสิริกรก็ผมก็ชื่นชอบท่านนะ
ครับ เออ อืม
อ่าท่านเขาสนใจแล้วท่านท่านมีคนละเอียด
ครับ ครับอ่า
นะท่านคนละเอียดนะก็ก็ก็หวังไว้
ครับ อ่ายังมีความหวังยังมีความหวัง
ผมดูประวัติท่านในครอบครัวท่านก็
ครับ
อ่า เอ่ออะไรนะฮะ
อ่า
ก็เป็นคนมีโปรไฟล์ภายในครอบครัวท่านนะคน
ครับใช่ใช่
คนใกล้ชิดท่านนะฮะ
ครับครับ
เป็นคนค่อนข้างเป็นคนดีคนเก่งคนหนึ่ง
อ่าครับ
ก็คิดว่าคงจะเป็นกำลังใจให้
อ่าคนใกล้ชิดท่าน
ก็ก็ฝากความหวังไว้ฝากความหวังไว้
คนข้างตัวท่านเนี่ยเคยเป็นถึงอดีตปลัดกระทรวงนะ
อ่าผมเคย
เป็นหมอนะ
เคยเคยเจอเคยรู้จัก
เออ ครับเออ
นะฮะเพิ่งเพิ่งทราบจากอ่านข่าวว่าเป็นสามีท่านรัฐมนตรี
ครับ
เคยรู้จักส่วนตัวท่านมาสักสิบปีก่อนเคยทานข้าวด้วยกัน
อ่า ครับ อ่าฮะ
เป็นคนน่ารักมากเก่งมากนะฮะ
ครับ อืมเพราะฉะนั้นเออ
อ่าซึ่ง ก็ก็ฝากความหวังไว้
ครับ
นะฮะซึ่งเราก็คิดว่า
อ่าฮะ
อาจจะมัน อาจจะไม่ได้เห็นแสงสว่างปลายอุโมงค์ก็ขอให้แบบมีสัญญาณดีๆออกมาก็แล้วกันนะฮะ
อืม ครับอ่าฮะ